สำหรับคนที่ทำนาแล้วนะครับปัญหาเรื่องนกเข้าไปทำลายต้นข้าวทำลายเมล็ดข้าวเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญ การไล่นกเนี่ยก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งในวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอก็คือการทำอุปกรณ์ไล่นกที่ทำมาจากใบพัดลมเก่า เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเฝ้า ไม่จำเป็นต้องมาเคาะ และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังเป็นวิธีที่ทำครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้หลายปีเลย วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่ฝาปิดกับแกน วันนี้เราใช้เป็นเหล็กตะไบกลม ถ้าเกิดมันไม่แน่น เราสามารถที่จะใช้เศษไม้ยัดเข้าไปเพื่อให้มันแน่นใช้กาวหยอดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับตัวนี้นำมาเทียบกับรูของใบพัด ถ้าเกิดไม่พอดี เราควรที่จะใช้เทปพันสายไฟเนี่ยพันเพื่อเพิ่มขนาดให้มันพอดีกับรูจากนั้นเราก็จะนำมาประกอบกันกับใบพัดใช้มือกดเข้าไปหยอดกาวเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนำฝาขวดที่เราเตรียมไว้มาใส่เพื่อไม่ให้ใบพัดมาติดกับหลักยึดหลักยึดนะครับเราใช้เป็นท่อที่เราเจาะรูมาแล้วใช้มือหมุนดูเขาจะไม่มาโดนหลักยึดขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ฝาขวดด้านหลังไม่ให้แกนเนี่ยหลุดออกจากหลักยึดนำเอาหัวน็อตมาผูกติดกับลวดแล้วก็นำไปยึดติดกับแกนของใบพัดประกอบส่วนที่เป็นปี๊บด้วยเพื่อที่จะทำให้เกิดเสียงทดสอบดูโดยการใช้มือหมุน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปติดตั้งเพื่อใช้งานได้เลยนะครับการติดตั้งควรที่จะดูทิศทางลมให้ดีก่อนโดยการหันหน้าใบพัดเข้าไปหาลมตำแหน่งของการติดตั้งเนี่ยเราก็ควรที่จะติดตั้งไว้ในทุ่งนาของเรานะครับเราก็จะขุดหลุมควรจะยึดให้แน่นตัวนี้เราสามารถที่จะขุดหลุมก็ได้ตอกเป็นหลักก็ได้นะครับเพราะว่าแกนของเราที่นำมาทำเป็นหลักยึดเนี่ยเราใช้เป็นท่อ พี วี ซี จากที่ทำแล้วก็ทดลองใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ